ได้แล้วจุดเลย
ยัง ยังเลย
ได้แล้วจุดเถอะ
จุดเลย
พอดีแล้วกว่าประทัดจะจุด
ปิดประตูไหม
ไม่ต้องปิดนะ
ปิดตู้ก่อนนะ
เดี๋ยวควันเข้าเว้ย
เออปิดตู้ก่อน
เอาเออเหรอ
แล้วเดี๋ยวพัดเสร็จเลย
ไปนู่น
มึงไปทางนู้นเลย
แล้วเดี๋ยวผักเข้ามาไง
วันนี้ตอนนี้ร้าน
เออปิดป้ายแล้วพี่วิทย์เปิดเข้ามาเลย
เดี๋ยวเลย
เออให้พี่วิทย์เปิดเข้ามาให้พี่วิทย์เปิด
เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ร้านเปิดแล้วครับ
หมดแล้ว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 
ให้พี่วิทย์เปิดเลย
เอาเก็บกวาด
ไปโอเค
มาเข้ามาดิ
ไว้นั้นก่อนเดี๋ยวค่อยปาดไป
เขาไม่กวาดก่อน
ไปไปเอา แล้วเดี๋ยวเล่นอยู่นี่ใช่ไหมไม่ไปวัดก่อนไปไหม
ไปวัดไหม
ไปไหมลูก
เอาเงินอยู่แล้วค่อยไปรับแม่
เราบอกพี่เล็กทำไม่อยู่
ฮะ อะไรเหรอ
เอาแล้ว มันเดี๋ยวไปรับแม่คำนึงก็ได้
วิทย์เข้าไปรับสิเดี๋ยวมันให้น้องเดี๋ยวนั่งเล่นอยู่นี่แหละ
เออ เออต้องมานั่งเล่นนะคะ
เออ
เจ้าของร้านครับยังไม่
เดี๋ยวพ่อก็มา
ครับ
อาบน้ำครับเจ้าของร้าน
ครับไม่นอนด้วยครับ
ตั้ง
สองคืนแล้วครับ
อันนี้ตั้งแต่สองคืนค่ะสองคืนยังไม่นอนเลยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
ไป
แต่กูรู้สึกเหม็นครับ
เดี๋ยวจะเสร็จแล้ว
ครับนี่ร้านเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเต็มร้านเลยครับ นี่คุณนายประพรครับแขกผู้มีเกียรติ
เจิมเจิม